ทุกๆความสำเร็จจะมีกำแพงกั้นอยู่ 3 ชั้น จะแบ่งคนออกไปเนี่ย3ครั้ง 1 คือพวกที่รู้กับพวกที่ไม่รู้ แบ่งครั้งที่ 1 พวกที่ไม่รู้ปุ๊บตกไปแล้ว พวกที่รู้ไปต่อ ครั้งที่ 2 คือแบ่งระหว่างพวกที่รู้แล้วทำกับรู้แล้วไม่ทำบางคนรู้ทำไปต่อ รู้แล้วไม่ทำตกไปไม่สำเร็จ ครั้งที่3ครับก็คือพวกที่ทำแล้วเลิกกับพวกที่ทำแล้วพัฒนาจนไปถึงเส้นชัย นี่คือครั้งที่3บางคนทำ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 โอ๊ยท้อเลิกไปปุ๊บแกไม่สำเร็จจบไม่ต้องถึงเส้นชัย แล้วบางคนทำพัฒนาเรียนรู้เรียนรู้พัฒนาทำอีกเรียนรู้พัฒนา แต่ก็ไม่ใช่ทำดักดานแบบเหมือนควายถือเครื่องจักรไม่พัฒนาอันนั้นคุณก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน แต่ถ้าคุณพัฒนาไปเรื่อยๆคุณจะไปถึงเส้นชัยได้ คุณจะประสบความสำเร็จได้ มีแค่3กำแพงครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณเป็นคนที่รู้แล้ว บางคนไม่รู้เอาเสร็จตกไปเลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะหายไปแล้ว แต่คุณเป็นคนที่รู้คุณเข้ามาครั้งที่2แล้ว แต่คุณรู้แล้วคุณจะทำหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ทำเอาตกไปนี่คุณก็ไม่ได้ ถ้าเกิดคุณทำคุณไปต่อหรือเปล่าล่ะ คุณรู้อยู่แล้วว่าความสำเร็จมันมี3กำแพงกั้น เพราะฉะนั้นคุณอยู่ที่ตรงไหน คุณต้องเข้าใจว่านี่คือระบบของการประสบความสำเร็จที่แบบโคตรที่จะใช้ได้เลยนะครับ